วันนี้อาหารราคา 2,000 บาท รวมอาหารทั้งหมด 9 อย่างมีอะไรบ้างพรชัยโภชนาพาไปดูครับสำหรับงานวันนี้เราอยู่กันที่แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยวันนี้อาหารพรีเมียมของเรามีทั้งหมด 9 อย่างรวมอาหารว่าง เริ่มต้นจานหลักด้วยออเดิร์ฟทะเล มีเนื้อปลาปลาหมึกลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาเกี๊ยวปลาและก้ามปู ชามที่ 2 ในราคา 2,000 ของเราก็มีหูปลาฉลามน้ำแดงเนื้อปูและเห็ดหอม น้ำซุปสูตรลับเฉพาะสีเหลืองทอง ทานพร้อมกับหูฉลามครีบพรีเมียม และเนื้อปูขาวๆหวานๆจานหลักที่ 3 ในเมนูยำหนุ่มนครปฐมสาวมหาชัย โดยจะเป็นยำแบบน้ำพริกเผาผสมน้ำพริกนรก ตัดความหวานจากหมูฝอยของดีเมืองนครปฐมผสมความกลมกล่อมจากเครื่องทะเลฝั่งมหาชัย ถัดไปกับเมนูขาหมูพะโล้ยอดผัก ขาหมูพะโล้ของเราผ่านกรรมวิธีเฉพาะ เนื้อจะมีความแน่นและนุ่ม ราดด้วยน้ำพะโล้สูตรเข้มข้นหอมลึก ลับเฉพาะไม่เหมือนใคร ถัดไปปลากระพงนึ่งมะนาวตัวละ 1 กิโล เสิร์ฟบนเตาสแตนเลสจุดไฟร้อนๆ ตามต่อด้วยเมนูข้าวผัดปูรสชาติกลมกล่อม พร้อมเนื้อปูขาวๆหวานๆ โดยทานคู่กับเมนูสีสีหม้อไฟโป๊ะแตก หม้อไฟไซส์ขนาดใหญ่พิเศษ ประกอบด้วยปลาหมึกลูกชิ้นปลาเนื้อปลาและแมงกะพรุน รสชาติแซ่บจัดจ้านจากเครื่องสมุนไพรไทย ปิดท้ายของหวานที่พรชัยโภชนาทำเองจากวัตถุดิบพรีเมียมในเมนูแปะก๊วยเต้าหู้นมสด ทุกท่านสามารถติดตามร้านโต๊ะจีนพรชัยโภชนาบางแคของแท้ 60 ปีไม่มีสาขาได้ตามนี้เลยครับ